คิดถึงมากใช่ไหม คิดถึงมาก หรือว่าหิว หรือว่ายังไง ฮะ หิว <laughs> ก็สิ ก็สิเป็นอะไรลูก ฮะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยคิดถึง คิดถึง คิดถึง คิดถึงหรือว่าหิว ก็สิ โอ๊ย แม่ โต๊ะตู้เตียง พังเป็นแถบๆ ต้องออกไปรับฟันข้างนอก ต้องออกไปรับฟันข้างนอก โอ้ย รักมากเลย <laughs> โอ้ย <laughs> คิดถึง คิดถึงได้ไหม หืม หรือว่าหิว โอ้ <laughs> อย่ากัด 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 <laughs> บอกว่าอย่ากัด โอ้ย ไม่ใช่กระดูกเลยนี่ ไม่ใช่ก้างเลยนี่ ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนหิวข้าว อ้วนหิวข้าว อ้วนหิวข้าวบ่ หิวข้าวใช่ไหม